ทุกคนครับ เกมแม่งกวนตีนครับ พอผมปิดอัดแล้วฮะ แม่งเสือกเข้าเกมได้เว้ย มาทุกคน โอ้เฮียเจ็บว่ะ เฮ้ย เอาดีป่าวะทุกคน คือกูจะเอาอะ หืม
Alert! The control point is being captured.
Spy, I've got a custom contract, your eyes only.
เออ
Congratulations. We have been awarded additional time.
แต่ผมเงียบๆนะครับ คือผมแดกขนมอยู่อะ เหลียวป่ะ
Alert! The control point is being contested.
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น อื้อหือ ก็คือกูโกรธไม่ได้นะ กูจะเอาไงวะ เสร็จกูสัตว์ นี่กูจะโดนลิขสิทธิ์ไปแล้ว กูลงน้ำก่อนแล้วกัน กระโดด อ้อ โดนเฉยเลยสัตว์ คือกูจะเอาไอ้เหี้ย กูกดไม่ได้วะ ที่ไหนมันต้องขึ้นวะไอ้สัตว์ ถ้ากดไม่ได้อะ เอ้า เหี้ย พวกมึงเล่นเองนะไอ้สัตว์ ทำตัวเองนะไอ้สัตว์ทำตัวเองนะไอ้สัตว์ มึงจะยื้อทำไมวะไอ้เหี้ยสุดท้ายเออ สัตว์มึงกวนตีนแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ย ในสุดผมก็มีนี่ อยู่ไหนวะไอสัตว์สองตัวสุดท้ายอะสามตัวสุดท้ายอะ ขึ้นมาดิ ตายแน่สัตว์เออ เหี้ยมาเก่งกับผมไอ้น้องเธอยังไม่โตอะไอ้เหี้ยโอ้โห ลงไปสัตว์ลงไป มันมาแล้วที่ไหนอะมันยังไม่มา เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ มันมาสั่นงั้นอะ ก็ให้ทุกคนมาเล่นด่านนี้เยอะๆนะฮะเพราะว่าผมเล่นเกมนี้บ่อยมาก เหตุผลง่ายๆเพราะว่ามันฟรีนะฮะแล้วก็ นะ ผมเหงาอะ เล่นพวกเกมยิงปืนแล้วแม่ง เล่นคนเดียวจะเล่นทำไมวะ เนี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ย จมน้ำไปเนี่ย ก็เอือกก็เอือกแล้วก็เอือกแล้วไอ้เหี้ย เริ่มแล้วฮะ ไอ้ที่กูลงมาไหมเหรอ ชิบหายแล้วทุกคน ฉลาม เออ แล้วมันอยู่ไหนอะมึงไม่ไปหาพวกมันวะ เหลือตัวเดียวเหลือทำเหี้ยอะไรวะ ถามหน่อย ฮะไอ้น้อง เฮ้ยแล้วมึงมีได้ไงอะ ไอ้เหี้ยกูไม่มีอะ ทำไมกูไม่มีวะ อยู่บนไฟไหม สุดแสนลำบากไอ้เหี้ยกูไม่น่าลงมาเลย มอบตัวเถอะพวกกูลำบาก ในเมื่อมึงไม่มาพวกกูก็จะไปหามึงเอง แม่งอยู่ไหนวะอย่าบอกว่าอยู่ตรง ไอ้สัตว์สถานเกิดนี่โอ้โหโคตรไกลเลยนะไอ้เหี้ย ผมจะเสียวมันอยู่ฐานเกิดมากเลยว่ะ หายแล้วจะไปไงวะ โห อยู่นี่ไง ทำไมปืนมันบูทวะ แม่งก็ยังกวนตีนผมไม่เลิก ครับผม มึงทำเองนะมึงทำตัวมึงเองนะ
Mission ends in 60 seconds.
มาดิไอ้เหี้ยไงมึงก็ต้องตาย เออ ทำไมสัตว์ทำไมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวชื่อโค้ดมึงฆ่ากูนี่หว่า
Mission ends in 30 seconds.
ทำไมอ่ะ มึงทำไมอ่ะ เอาไปเขาสั่งแล้วไป ไหนไม่จะมาวะถามจริง ได้เริ่มตามหมายเทสัตว์ ที่ 2 1 Mission fail Blue Team ชนะ bro Blue Team ชนะ ทำไมหมัดพันปักษา เฮียนี่กูอยู่คนเดียวนะ พันปักษา เฮ้ยไม่เอาโอ้ยคุยเหอะให้กูอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอากูอยากเป็นคนไอ้เหี้ย เฮ้ยกูไม่ยอมเลยเว้ยมึงทำอย่างเงี้ย
Mission begins in 30 seconds.
ไอ้เหี้ยกูก็ทำงานปะ กูก็ฆ่าคนได้ปะ เหี้ยทำไมพวกมึงทำอย่างงี้ไอ้สามมึงดูดิ แม่งเกมแม่งหัวดอมากเลย เฮ้ยเดี๋ยว มึงโดนอะไรอ่ะ
Mission begins in 10 seconds.
โอ้ยตัวเหี้ยอะไร ทำไมอ่ะ
5, 4, 3, 2,
แล้ว3คนจะเอาหอยอะไรไปสู้วะครับถามจริง
1.
หัวออกแล้วว่ะ แกอะ แกไอ้ตาเขียว ถามหน่อยดิ
Alert! The control point is being captured.
คันคอว่ะทุกคน ทุกคนก็สามารถเจอผมได้นะเกมนี้และด่านแบบด่านซอมบี้อะผมไม่เคยเปลี่ยนชื่อครับ เนี่ยชื่อผม เพราะผมชื่อไม่ออกครับ
Congratulations.
เอ้ยเหี้ย
We have been awarded additional time.
โอ้สัตว์กูจะอะไรไปสู้วะ มีสามคิดเอาดิ แม่งโคตรกวนแต่ แม่ง เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วรอโหลดใหม่แล้วกัน
Alert! The control point is being contested.
Headshot ยากว่ะที่โดนพี่อ่ะ ไอ้น้องยากว่ะไอ้น้องเอ้ยยากว่ะ พี่นักจุกไอ้สัตว์ พี่อัพ skill จุกมาเยอะ จุกเลยสัตว์จุกมาอยู่เนี่ย มาดิ Headshot เฮ้ยโดนว่ะ กูเล่นมึงก่อนนะไอ้หมอ ไอ้หมอแม่งเกือบตายแล้วกูรู้เว้ยเห็นปะถ้าเลือด25และพวกไอ้สัตว์นี่ก็ยังกวนตีนกูไม่เลิก
Hey, Scout, calling here. Think you can handle this?
You lost 2 point for the day.
The control point is being contested.
ให้กูทำยังไงอะฮะ แม่งหาว่าเราขี้แพ้ไอ้อ้วน พร้อมปะ โอเคทุกคน เล่นแม่งเลย
Additional time has been awarded.
เอ้า แล้วมึงไม่เปิดไฟให้กูแล้วกูจะเห็นเหี้ยอะไรไหม เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูอยู่คนเดียวอะ เฮ้ยรู้สึกว่ากูอยู่คนเดียว มาเป็นเพื่อนเราใช่ไหม SOS แล้วคนอื่นอะ ไปไหนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะ เฮ้ยทุกคนครับผมรู้สึกว่าผมอยู่คนเดียวละ เฮ้ย คนงงเหมือนผมปะ คนกูอยู่นี่ แต่ว่าตรงนี้คือกำแพงเว้ย นี่ดูให้ดี มันคืออะไรวะ
Alert! The control point is being captured.
ใช่ตอนนี้กูเลิกกับทุกคนอีก ไปไงอะ เปลี่ยนตัวแม่งเลย วิธีการง่ายๆที่ออกที่นี่เปลี่ยนตัวแม่งเลย <sighs> มึงก็อย่างน้อยยังจะกวนตีนกูอีกก็กดไม่ได้ เสร็จแล้วไฮโลแม่งไม่ไร้ค่าละไร้ค่าละ สวัสดีโล เสร็จหนึ่ง ตามแม่งไปดีกว่าทุกคน โอ้ยสัสกูเห็นแล้ว แม่งอยู่ไหนวะ กูว่ามันน่าจะไม่ถึงตรงนี้แหละ จริงแล้วผมก็มีหลายเกมนะแต่ว่า ผมไม่มีเพื่อนเล่นอะเพื่อนที่ผม <laughs> เศร้าไอ้เหี้ยเล่นเกมคนเดียว เศร้าก่อนเมื่อไหร่กูจะขึ้นได้เนี่ยไอ้เหี้ย กูตกอีกรอบหนึ่งกูไม่ไปแล้วนะ ทุกคน มันคือ ขึ้นดิ เฮ้ยอะไรอะขี้เหรอ ชิบหายแล้วทุกคนผมรู้สึกไม่ดี หรอ ไอสัตว์แม่งแอบอีกอะกูละเพลียว่ะ พังแม่งเลยไม่ต้องให้พวกมันมาถึงพังก่อนเลย Are you serious ไหม กูเปลี่ยนตัวตอนไหน กูแค่ medic โอเคกด medic ได้
Heavy, Miss Pauling here.
โอ้โหแม่งกูเห็นแล้วเพลียว่ะง่วงนอนด้วย You serious? Are you serious? You? Yeah. จบคลิปดีกว่า